โลกผันผวน มวลหมู่มนุษย์ บ่หยุดบากหน้า เสาะว่าหากิน ลู่กันไขว่คว้า มาเป็นทรัพย์สิน ดินน้ำลมไฟ คนไปจนเกี้ยง ปัจจัยตั้งหลาย มาลายสุดเสี้ยง บ่เหลือแม้เพียงโคตรเวิง ทุกซอกมุมเคาะสุ่มนายเนือง เขตแดนกั้นเกิ้งไผ่มัน ดอยสูงเปียงฟ้า คันว่าสุขสัน ก้อยแสะแทะพลัน ไปถึงยอดได้ บ่ใจที่เดียว เตียวตัวเหนือใต้ ก็ปะตันใด แบบนี้ โอ้ เวรกรรม หนุนนำจ้องจี้ ล้างป่าแบบอี้ เมืองเฮา พุทโธโทโธ โดเดขุนเขา ฝนเทเบาเบา ดินถล่มทับบ้าน ต้องเข้าช่วยเหลือ เป่าเฟือจุด้าน เป็นวงหอบพานไก่กลาง จะเข้าหน้าฝน สับสนตาดตั้ง ระบายน้ำกว้าง ต่างใด ฝีมือมนุษย์ สุดจะขานไข่ บ่หูเนียใด ถูไทยไฟแสง เพื่อหูคิงน้ำปิงปอแห้ง แท่งท่วมแล้วจึง นองนอ เต้าใดบ่ปอบ่ตึกเต้า ลู่กันไป บ่มีสิ้นสุดแหล่นายเฮย